เพื่อนๆ คะแหวนจะตกงานไหมเนี่ย เอ ไอ กำลังเข้ามาแทนที่เราแล้วนะคะ สำหรับคลิปที่จะทำให้เพื่อนๆ ฟังต่อไปนี้นะคะ เป็นการที่แหวนเนี่ยและทีมงาน Money Series เนี่ยใช้ เอ ไอ สอง ตัวค่ะ ในการสรุปประเด็นของหนังสือ สอง เล่ม คือ Bitcoin Standard และ The Fiat Standard ของคุณ Saifedean Ammous นะคะ มาให้เพื่อนๆ ฟังค่ะ ซึ่ง เอ ไอ ที่ใช้นะคะก็คือ ChatGPT และ Google NotebookLM ค่ะ มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ลองไปฟังในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าเงินที่เราใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันเนี้ยค่ะ มันมาจากไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ดีนะครับ
แล้วทำไมพักหลังๆ เราได้ยินชื่อบิตคอยบ่อยจังเลยคะ มันเกี่ยวข้องกันยังไง วันนี้นะคะ เราจะมาลองคุยกันถึงแนวคิดหลักๆ จากบทสรุปหนังสือสองเล่มค่ะ คือ The Bitcoin Standard กับ The Fiat Standard ของ Saifedean Ammous
ครับ ผู้เขียนคนเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ เพื่อจะให้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะระบบการเงินเราเดินทางมายังไง จากสมัยก่อนนู่นมาถึงเงิน fiat ปัจจุบัน แล้วก็เอ่อมองไปถึงทางเลือกใหม่อย่างบิตคอยด้วย
เหมือนเป็นการทำความเข้าใจแก่นของมันนะครับ ทั้งระบบเก่า ระบบปัจจุบันแล้วก็สิ่งที่อาจจะเป็นอนาคต
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คือกลั่นเอาเฉพาะใจความสำคัญเลยนะคะ ว่าเงิน fiat คืออะไร มีผลยังไง แล้วบิตคอยที่อามอสเสนอเนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง
เริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ ถ้าให้ย้อนไปแบบไกลมากๆเลย สมัยที่ยังไม่มีเงินเนี่ย การแลกเปลี่ยนก็คือเอาของแลกของเลยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า barter system
ใช่ครับ ซึ่งเอ่อปัญหามันคือความยุ่งยากนั่นแหละครับ การจะหาคนที่แบบมีของที่เราอยากได้ แล้วก็อยากได้ของที่เรามีพอดีเป๊ะๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะนึกภาพออกเลย คงไม่ง่ายเลยเนาะ
ไม่ง่ายเลยครับ ความลำบากตรงนี้แหละครับ ที่มันผลักดันให้คนต้องหาสื่อกลางอะไรสักอย่างที่ทุกคนยอมรับ
อือฮึ
ในอดีตก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ที่เด่นๆ และใช้กันนานก็พวกโลหะมีค่าอย่างทองคำเพราะคุณสมบัติมันได้
คุณสมบัติแบบไหนเหรอคะ
ก็มันหายาก แบ่งเป็นหน่วยเล็กๆได้ ทนไม่เสียง่าย พกพาก็พอไหว แล้วคนก็เชื่อมั่นในมูลค่าของมัน นี่คือคอนเซปต์ของเงินที่ดี หรือ sound money ยุคแรก ๆ เลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญใช่ไหมคะ ตอนที่รัฐเริ่มเข้ามามีบทบาท แล้วก็เอ่อสร้างเงินกระดาษขึ้นมา หรือที่เรียกว่า fiat money
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลย เงิน fiat เนี่ยคือเงินที่รัฐบาลประกาศให้ใช้ได้ตามกฎหมาย โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทองคำจริง ๆ มาค้ำประกันเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะว่ามันเปลี่ยนระบบการเงินไปขนาดไหน
ครับ ระบบ fiat ที่เราใช้กันทุกวันนี้ หัวใจหลักๆ เลยคือ มูลค่ามันไม่ได้มาจากตัวมันเอง หรือว่ามีสินทรัพย์อะไรมาหนุนหลังแบบชัดเจน
อ้าว แล้วมาจากไหนคะ
มาจากการประกาศการบังคับใช้โดยรัฐบาลครับ แล้วแอมมอสเนี่ยเขาชี้ว่ารากฐานของมันผูกอยู่กับหนี้อย่างแยกไม่ออกเลย
นี่เหรอคะ ยังไงคะ
คือสิ่งที่น่าสนใจมากคือกลไกการสร้างเงินในระบบนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มปริมาณขึ้นมาได้เรื่อยๆ ผ่านธนาคารกลาง
อือหือ
แล้วก็ผ่านการที่ธนาคารพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อ พูดง่ายๆคือเวลาเกิดหนี้ใหม่ขึ้นในระบบ มันก็เหมือนกับการสร้างเงินใหม่เข้าไปด้วยนะครับ
โห ฟังดูเหมือนมันเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยสิคะ แล้วแบบนี้แอมมอสเขามองว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ผลกระทบหลักๆ ที่แอมมอสเน้นย้ำเลยนะครับ คือเรื่องเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ใช่ครับ คืออำนาจซื้อของเงินมันลดลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เพราะปริมาณเงินมันถูกสร้างเพิ่มได้ตลอดเลยครับ
อ๋อ
และอีกอย่างคือการที่รัฐกับธนาคารกลางคุมระบบได้เกือบทั้งหมดเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจแก้ปัญหาระยะสั้น ที่ส่งผลเสียระยะยาวได้ แต่จุดที่อามอสชี้ว่าสำคัญมากคือผลต่อพฤติกรรมของคนครับ
ผลต่อพฤติกรรม หมายถึงยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
ครับ อามอสเขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจมากครับว่า พอคนเริ่มรับรู้ว่า เฮ้ย เงินที่เก็บไว้เฉยๆเนี่ย ค่ามันลดลงเรื่อยๆ นะ
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเวลาทำให้คนให้น้ำหนักกับปัจจุบันมากกว่าอนาคต เกิดเป็นแนวโน้มว่า เออ รีบใช้เงินวันนี้ดีกว่า แทนที่จะออดออมไว้เพื่อวันหน้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกลัวเงินด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ ซึ่งอามอสเชื่อมโยงเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ กับการเกิดสังคมบริโภคนิยม การที่คนออมน้อยลง หนี้สินก็เพิ่มขึ้น ทั้งระดับครัวเรือน ทั้งระดับรัฐบาลเลย
อืม พอฟังผลกระทบของ fiat แบบนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ข้อเสนอเรื่องบิตคอยน์ของอัลมอสน่าสนใจขึ้นมาเลยนะคะว่าเป็นทางเลือกหรือเอ่อเป็นเงินที่ดีอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ บิตคอยน์นี่ถูกนำเสนอในฐานะสิ่งที่ตรงข้ามกับ fiat เลย คุณสมบัติสำคัญสำคัญของมันนะครับ ก็คือมันทำงานบนเทคโนโลยีบล็อกเชน
ค่ะ บล็อกเชน
แล้วก็มีจำนวนจำกัดตายตัวเลยคือ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่มีทางมากกว่านี้ได้
หมายความว่าพิมพ์เพิ่มไม่ได้
พิมพ์เพิ่มไม่ได้ครับ ไม่มีใครมีอำนาจสั่งพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบเหมือนเงิน fiat แล้วที่สำคัญมากคือมันไม่มีศูนย์กลางควบคุมหรือ decentralized
Decentralized
ครับ การทำงานการยืนยันธุรกรรมต่างๆ มันทำผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ทุกคนตรวจสอบได้ โปร่งใส ถ้ามองภาพใหญ่ มันคือแนวคิดของเงินที่ไม่ต้องพึ่งอำนาจรัฐหรือธนาคารแบบเดิมๆเลยครับ
คุณสมบัติที่ว่ามาทั้งเรื่องจำนวนจำกัด ความโปร่งใสไม่ต้องมีตัวกลางเนี้ย แอมรอสมองว่า มันให้ประโยชน์ที่ต่างจาก fiat ชัดเจนยังไงบ้างคะ
ประโยชน์หลักที่อมรัสชี้เลยคือศักยภาพในการรักษามูลค่าครับ
รักษามูลค่า
ใช่ครับ เพราะความที่มันมีจำกัดแน่นอนไม่เหมือน fiat ที่ปริมาณเพิ่มได้เรื่อยๆ จนค่ามันลดลงอมอสมองว่าตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้คนกลับมาเห็นความสำคัญของการออม
โอ้
แล้วก็การลงทุนระยะยาวที่มีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่เศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพมากกว่าเดิมได้ครับ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าโลกจะเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานบิตคอยน์อย่างที่อามัสเขาวาดภาพไว้
ใหญ่มากจริง ๆ ครับอมอสเองก็ยอมรับว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Bitcoin Standard เนี่ย มันอาจจะช่วยเรื่องเสถียรภาพการเงิน ลดการบริโภคเกินจำเป็นได้จริง
แต่
แต่ก็เป็นความท้าทายมหาศาลครับ เพราะมันไปกระทบกับโครงสร้างอำนาจเดิมของรัฐของธนาคารกลางอย่างจังเลย
ค่ะ เข้าใจเลย
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีใหม่ แต่มันเป็นการตั้งคำถามถึงรากฐานของระบบเงิน ระบบการเงินที่เราใช้กันมานานมากๆเลยครับ
สรุปแล้วแก่นความคิดสำคัญจากอมอสก็คือ ระบบเงินที่เราใช้เนี่ย มันส่งผลต่อทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม พฤติกรรมคน
ใช่ครับ เงินที่ดีในมุมมองของเขา ควรจะต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีปริมาณที่คาดการณ์ได้หรือจำกัดไปเลย แล้วก็เป็นอิสระจากการควบคุมที่อาจจะนำไปสู่การบิดเบือนได้นะครับ
ซึ่งบิตคอยน์ก็ถูกนำเสนอในฐานะทางเลือกหนึ่งที่มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ว่ามา ถึงแม้จะยังมีความท้าทายมีสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะก็ตาม
ถูกต้องครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ มีคำถามอยากทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆค่ะว่า ถ้าแนวคิดเรื่องสื่อกลางที่มันมีจำนวนจำกัดตรวจสอบได้ แล้วก็กระจายศูนย์แบบบิตคอยน์เนี่ย มัน work จริงๆ
ครับ
นอกเหนือจากการเป็นแค่เงินแล้วเนี่ย คุณสมบัติแบบนี้มันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างความไว้วางใจ หรือว่าสมดุลอำนาจในมิติอื่น ๆ ของสังคมเราได้อีกบ้างไหมคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อเพื่อนๆฟังคลิปแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ๆนะคะทำการสรุปหนังสือที่เราอะบางคนอาจจะไม่ชอบอ่านเนาะหรือว่าไม่ได้มีเวลามากพออะค่ะที่จะต้องมานั่งอ่านหนังสือยาวๆค่ะสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ทำสรุปให้เราและฟังแบบเข้าใจง่ายได้นะคะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แหวนแล้วก็ทีมงานได้เรียนรู้จากเรื่องเนี้ยก็คือเรื่องของการที่แบบเทคโนโลยีอะมันไปไกลมากๆค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เพื่อให้เท่าทันเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตกขบวนรถไฟนะคะยังไงนะคะก็ฝากเรื่องเนี้ยไปเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ